สวัสดีจ้า มื้อนี้สวัสดีวันวาเลนไทน์ วันวาเลนไทน์คนอื่นได้ดอกกุหลาบ ส่วนข้อยสิสร้างห้องน้ำใหม่ เบิ่งน้ำ น้ำมันไหลขึ้นโนนแหมพี่น้อง นี่ล่ะเขาว่าน้ำไหลขึ้นเทิง ข้อยจัดการช่างมาเฮ็ดเลย ปูกระเบื้อง เฮ็ดใหม่ รีโนเวทบ้านใหม่เลยข้อยมื้อนี้ อย่าจื้อ บัดนี้ดอกกุหลาบบ่ต้อง สร้างห้องน้ำก็พอ กระเทินหายเสียตังค์แล้ว ข้อยก็เลยมาให้เฮ็ดกำแพงแล้วเตาแก๊สพอดี ติดผนังพร้อม เบิ่งปู ปูได้เสร็จเรียบร้อยจ้ะ เป็นจั่งใดผนังข้อยได้หลายดอกบ่ เบิ่ง จะเอาจักดอกบ่เฮ็ดนี่ คักกว่าวันวาเลนไทน์อีกจ้ะ ดู เสียตังค์ต้องเสียให้เต็มที่ ได้มาเก็บภาพบรรยากาศที่เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ มาเบิ่งนำกัน นี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย